แอปร้านยากรุงเทพเวอร์ชันใหม่ ใช้งานยังไง ไปดูกันเลย เข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน มาดูวิธีการลงทะเบียนของลูกค้าใหม่แอปพลิเคชัน กดปุ่มลงทะเบียน หลังจากนั้นอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้งาน แล้วกดยอมรับได้เลย หลังจากนั้นจะมีหน้าการยินยอมให้ใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ติ๊กยินยอม แล้วกดถัดไป กรอกหมายเลขโทรศัพท์เพื่อรับรหัส โอ ที พี ขอรับรหัส โอ ที พี โอ ที พี จะถูกส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์ กรอกรหัส โอ ที พี หก หลัก แล้วกดยืนยัน ระบบจะให้ตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลข หก หลัก กรอกรหัสผ่านและยืนยันรหัสผ่าน หลังจากนั้นให้กดบันทึก ต่อไปจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ให้กรอกชื่อผู้ใช้งาน คือชื่อที่จะแสดงให้เภสัชกรเห็น และให้กรอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เลขที่บัตรประชาชน และเพศ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกดถัดไปจะเป็นข้อมูลสุขภาพ ให้กรอกประวัติการแพ้ยา ประวัติโรคประจำตัว ยาอาหารเสริมสมุนไพรที่ทานเป็นประจำ และให้กรอกน้ำหนักและส่วนสูงด้วยนะคะ และกดปุ่มถัดไปได้เลย และกรอกข้อมูลอื่นๆ เช่น เบอร์โทรศัพท์ผู้แนะนำ โค้ดผู้แนะนำ หรือสาขาที่แนะนำ ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย ทั้งข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลสุขภาพ และข้อมูลอื่นๆ หลังจากนั้นกดปุ่มลงทะเบียนได้เลย หน้าจอจะปรากฏสมัครสมาชิกสำเร็จ สามารถกดเข้าสู่หน้าหลักได้เลย อย่าลืมลงทะเบียนเพื่อรับคูปองส่งฟรีกันนะคะ แอปร้านยากรุงเทพ ปรึกษาเภสัชกรฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะเราห่วงใยคุณ